สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
ปล่อยไฟที่ใส่ของก่อสร้าง
วัดพระศรีมหาธาตุ
นี้จุดเชื่อมต่อ ของสายสีเขียวนะครับนี่สถานี2สายสีเขียววัดพระศรีมหาธาตุอยู่นี่
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
วิ่งออกไปแล้วครับ วัด
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
นี่เรามาสายสีเขียวมาตรงนี้ แล้วมีตรงนี้วิ่งไปสวนไปอีกคันหนึ่ง
กำลังจะโทรชวนตอนนี้บอสโทรครับโทรหาคุณวินอยู่
เดี๋ยวเราจะลงที่สถานีวัดพระศรี
เรื่องตังค์
นะครับ
เรื่องเมื่อกี้
ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เนี่ยตรงฝั่ง ตรงข้างนี้ก็จะเป็น สถานีตำรวจบางเขตอยู่นี่ ครับ ถ้าเราจะไป ทางสายสีเขียวก็เดินตรงไปข้างหน้านู่นนะครับเดี๋ยวจะมีเปิดประตูทางเชื่อมอยู่ ฝั่งนี้ นี่ครับนี่เราออกไปแล้วแต่ว่าสถานีนี้ แพลตฟอร์มมันจะแยกกันอยู่ นี่คือเราต้องข้ามไปฝั่งโน้นเห็นไหมครับฝั่งนู้นเลยใช้ ทางเชื่อมตรงนี้เดินข้ามไป แล้วก็ไปข้าม ทางเชื่อมนี้แล้วก็ลงบันไดไปฝั่งนู้นครับตรงนี้จะมีถนนกั้นกลางอยู่ นะครับ แล้วก็ลงมาสายสีเขียวเนี่ยอยู่ตรงนี้ ไปไหน เดี๋ยวจะพาข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ไปฝั่งนู้นเหรอ นี่สถานีตำรวจอยู่นี่ เห็นไหม สถานีตำรวจบางเขนอยู่นี่ นี่ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ที่จะไปมีนบุรีนะครับสาย26อยู่นี่ เห็นไหมครับนี่มีทางขึ้นฝั่งนี้ ได้ เดี๋ยวจะพาข้ามไปฝั่งนู้นเลยพอดีนะไปลงกันฝั่งนู้นครับ นี่นะเราก็เดินข้ามทางเชื่อมเลย มันจะมีทางเชื่อมอยู่ สบายมีบันไดเลื่อนครับสำหรับ ท่านที่สามารถใช้บันไดเลื่อนได้แล้วก็ มีลิฟต์ เนี่ยขึ้นลิฟต์ก็ได้ตรงนี้ก็มีลิฟต์ให้ สำหรับ รถเข็นอะไรก็ขึ้นได้ เนี่ยแล้วก็ข้ามมา ทางเชื่อมนี้ มา ทางเชื่อมนี้ก็เดินสบายครับเนี่ยตรงนี้มีลิฟต์เห็นไหม มีลิฟต์ให้ด้วย นี่ทางเชื่อม ฝั่งนี้ก็ จะเป็นทางข้าม ถนน เส้นรามอินทราเนี่ยแจ้งวัฒนะเนี่ย เห็นไหมนี่ก็สถานีสีเขียวอยู่นู่นครับ ลงไปต่อสีเขียวได้ฝั่งนี้ก็ไป ทางแจ้งวัฒนะ ฝั่งนี้ก็ไป รามอินทราเห็นไหมครับที่จะซ้อมอพยพกันเมื่อเช้าเนี้ย ลงมาได้ ข้ามสะพานข้ามแยกมา ครับ นี่นะ วันนี้เย็นแล้วเลิกงานแล้วครับ กำลังจะเลิกงานแล้ว 5 โมงเย็นแล้ว นี่ครับเห็นเจดีย์วัดพระศรีไหม อยู่นู่น นี่ครับ วัดพระศรี เจดีย์อยู่นี่ เดี๋ยวเราก็ลงไปได้ทางนี้ นะ ตัวชั้นชานชาลาฝั่งเมื่อกี้ เราจะไปฝั่งมีนบุรี แต่ชั้นชานชาลาฝั่งเนี้ย ที่เรา กำลังลงกันเนี่ยครับ ก็จะไปฝั่งทาง แจ้งวัฒนะ ใครจะไปแจ้งวัฒนะก็ นี่ครับมาลงฝั่งนี้แล้วก็รอลงชั้น ชานชาลาฝั่งนี้ มาลงฝั่งนี้ ได้ นะครับ นี่ ไปรอฝั่งนี้ไป ของสายสีเขียวก็จะมีนี่ สีเขียวก็จะมีนี่นี่สถานีสีเขียว ตรงนี้มีทางเชื่อมนี่เดี๋ยวเราจะเปิดทางเชื่อมให้ใช้ ทางเชื่อมอยู่ทางนี้ นะฮะเห็นไหมครับเห็นทางเชื่อมไหม นะทางเชื่อมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดให้ใช้ เนี่ย รถจะเข้ามาเนี่ยวิ่งไป ฝั่งมีนบุรี ฝั่งทางนี้ก็จะมาลงทาง ไปวัดพระศรีได้ นี่ทางนี้อยู่ทางนี้ครับวัดพระศรี วัดพระศรี กลับเลยป่ะ ครับมีห้องน้ำ ให้ใช้ได้ครับมีห้องน้ำ ใช้ได้ แล้วก็มาลง เนี่ยครับบันไดพญานาคเนี่ย สีเขียวรถไฟสีเขียวอยู่นี่ แล้ววิ่งไปแล้วนู่น เขียวเห็นไหมครับ พาไปขึ้นสีเขียวต่อเลย ยาวๆเลยครับตรงนี้ สถานีวัดพระศรี ผมว่าให้ถ่ายโดยละเอียดเนี่ยครับเนี่ย นะแล้วก็ ทางลงนี่ก็เชื่อมไปทางตรง เขตบางเขน แล้วก็สามารถเดิน ทะลุไปตรงวัดพระศรีได้ นี้เราจะ เดินลงจาก สายสีชมพูแล้วก็ ไปต่อสายสีเขียว แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดใช้นะครับต้องรอกลางเดือนเนี้ย ประมาณวันที่18นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ห้ามพลาดห้ามข้ามนะผม ขออนุญาตครับ ไปได้ไหมลงไปทางนู้น
ตรงด้านไหนพี่
เนี่ยตรงนี้มีลานจอดนะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ตอนที่เปิดให้บริการแล้วจะเป็น ลานจอดสำหรับทุกคนได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะได้นะครับ ตรงนี้มีลานจอดได้อีกประมาณสัก50 คัน เนี่ย นี่เราก็จะ เป็นรถมาเนาะถ้าปกติก็ลงทางฝั่งเมื่อกี้ได้เลย ทีนี้ก็น่าจะจอดมอเตอร์ไซค์ได้ครับ เห็นไหมนี่อยู่ข้างล่างนะครับแต่จะตีแล้วนี่ ผมใส่สีเขียวนี่สีชมพูอยู่นู่น แล้วก็มานี่เลย เนี่ยตรงไปเนี้ยก็ไป เขตบางเขนอยู่นี่ครับเขตบางเขน วัดพระศรีก็ตรงไป เราก็มา ขึ้นของ สายสีเขียวต่อ เนี่ย บายครับมีบันไดเลื่อนให้ด้วย ไปเลย นี่ของสีชมพูอยู่นี่ครับ ที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ ลงบันไดฝั่งนี้ได้เวลาที่เขาเปิดใช้นะครับ ฝั่งนี้ได้ นี่เราขึ้นมาของสายสีเขียว แต่ปกติมันจะ เปิดที่ชั้นชานชาลาเลยนะมันมีทางเชื่อมอยู่ก็ไม่ต้องลงมาแต่วันนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้ใช่ไหม แล้วก็ต้องลงมา ขึ้นตรง ที่ชั้น ถนนก่อน นะครับ เนี่ยมีทางเชื่อมไป สายสีเขียว เนี่ยตรงนี้มีทางเชื่อมแล้วก็เปิดใช้ปกติ อันนี้เรายังไม่ได้เปิดใช้ ของสีชมพูก็อยู่นี่ครับ สบายมาก ข้างล่างก็มี รถเมล์รอได้ สะดวกสบาย 18 นี้เจอกันครับ ขอบคุณครับ